เนี่ยเรียกได้ว่า made in Australia เลยนะคะ รวมไปถึงว่าเขาใช้สารสกัดรกแกะจากประเทศออสเตรเลีย ที่เรียกได้ว่าเป็นสารสกัดรกแกะที่ดีที่สุดในโลก ส่วนผสมต่างๆเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ต้านอนุมูลอิสระ รวมไปถึงว่าช่วยลดการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดี ซึ่งสำหรับตัวนี้เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนผิวแห้ง รวมไปถึงคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไม่มีปัญหาเลย ซึ่งตองรู้สึกว่าน่าพึงพอใจมากๆ เพราะว่าชื่อเขามาในลักษณะที่เป็นครีม แต่ว่าเขาให้เนื้อแล้วก็ finish ของงานผิวที่มีความบางเบา แต่ว่าเนียนนุ่มมากขึ้นนั่นเองตองก็เลยรู้สึกประทับใจในจุดนี้มากๆเลยนะคะสำหรับ overall ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากที่ตองได้ใช้ติดต่อกันมาเนี่ยตองบอกเลยว่าเขาตอบโจทย์ในเรื่องของการฟื้นฟูผิวที่สำหรับคนที่ต้องการความเรียบเนียนของผิว ซึ่งเขาสามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของผิวได้ด้วยสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ก็เลยสามารถใช้ได้ เขาจะช่วยปลอบประโลมผิวลดการอักเสบของผิวได้อีกด้วยนะคะตองเลยรู้สึกว่าเขาเป็นครีมที่คุ้มค่ากับราคาที่ได้ในราคา 1,290 บาท ปริมาณ 50 มิลลิลิตรเนี่ย เพราะว่าแต่ละครั้งใช้ไม่เยอะ แล้วเขาให้ผลลัพธ์ที่เรารู้สึกว่ามันพึงพอใจ รวมไปถึงว่าเขาเติมความชุ่มชื้นของผิวให้ตองได้ แล้วก็ทำให้ผิวของตองเรียบเนียนขึ้นได้ รวมไปถึงว่าสามารถใช้บริเวณถุงใต้ตาได้ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ รวมไปถึงว่าผิวของตองเนี่ยมันเรียบเนียนขึ้นจริงๆ คือแบบสามารถจบได้ในตัวเดียว ก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ